มองไม่เห็นเลยนะครับ พาหลานมาลอยกระทง นี่ อินดี้ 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 มืดมาก
เหมือนนะ
มืดมาก
มืดมืด
ต้องเปิดไฟโทรศัพท์ด้วย ไม่งั้นมองไม่เห็นเลย ไหนเร็ว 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 ไหนทางกันไหนทาง
นู้ลุงลุง
ไหนดูที่ทำมาสวยไหม
เอาวิ
อืม
ทำมาสวยไหมดูที่
มาที่แม่
ซึ่งในกล่องน้องเหรอมัน ยังแต่กล่องปีในกล่องน้องเหรอ อ๋อนั่นกล่องน้อง ในกล่องน้องอันเล็กน่ะ
เออนุ่งไอ้ลุงแรกก่อนนะ
เฮ้เฮ้รู้จักไหมอ่ะ
มันตัดผมเลย ตัดผมเลยลืมใส่ ตัดผมมันอยู่หน้าจก
ขาหมา
ไม่บื้อ
ชุดตามาซื้อมาแล้วจ้ะ
ไม่ขอบได้เลยผมที่หลง
ถูกต้มเลยนะ
เดี๋ยวจับจับโยนไปกับกระตรงด้วย
อุ้ย อืม
เออเอาเอาเอามาจุดก่อนนะ ไหนนุ่งไปจุดกับเตียนนุ่งไปดีว่า เออ จัด
เนี่ยมีหัวไปด้วย
บรรยากาศลอยกระทงครับ นี่
อย่าวิ่งไว้นะตั้ม
ยี่ กระทงอินดี้
เออน้องมาลอยกระทงปีแรกนะ ปีแรก
ไม่ดึงอันนี้เอาค้อนวะ
เออ ต้องแคบลอยก็อินดี้
เจ๊จู
นี
เยอะเย่อะไม่ใช่ไม่ใช่
เนตู้อยู่อยู่
ไม่ใช่ตู้อยู่
ปีมาจุดกับมันของเรานี่
เยอะ
ไปเลยไปเอาต้มไป
ไม่ใช่วันเกิด
เอามาเร็ว นี่ลูกอ่าอย่าวิ่งดิ
ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงทางนี้ลงทางนี้ ยิ้มยิ้ม
ไปตึ้งตูมเดียว
นี่เดี๋ยวไปที่ข้างหลังไปที่ข้างหลัง
ไปตึ้งกระดังตึ้งกระดังลื่นลื่นลื่น
ที่ข้างหลังมาเลย
ระวังระวังระวังลื่นลื่นนะลื่น
เฮ้ยมาเร็ว
ค่อยๆตึ้ง เอา มาจ้ะ ระวังลื่นที่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงตั้งอันนั้นก่อนตั้งไว้บนนู่นก่อน
น้องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งลอยอย่าเพิ่งลอย อย่าเพิ่งลอย อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนเอามือดิ้นจับไป
จับลูก
เออจับ
เออจะอธิษฐานก่อนนะเป็นเด็กดีนะ ให้เป็นเด็กดีนะไม่ดื้อพ่อแม่นะหวานอนซ่อนหงายนะไม่ซนเองนะ
นะ
นะโอเคไหมนี่ฮันนามาลุงโอเคไหม
โอเคนะ
โอเคโอเค โอเคเอาทีนี้ให้ป้าป้าตังให้ป้าป้าตังให้
ป้าป้าตัง
นี่น้ำมันอยู่ข้างหลังไง
น้ำ
น้ำมันอยู่ข้างหลัง
ออกออกนี่ออก
โอเคก็อินดี้ไปแล้ว อ่าก็อินดี้ไปแล้ว บรรยากาศลอยกระทงนะครับที่เคียนซาครับมา
ซองไปตรงนี้สิครับ
น้ำโคนลึกเลย
ไม่กลัว
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ค่อยดีไปแล้วนู่น เออกี้กี้ไปนอนนอนนอน
ไปเร็วไปเร็ว
นู่นไปนู่นเลย คอยดีอยู่ตรงนู้นเลย
นู่ของบ้าไปนู่นแล้วเนอะ
โอ้ย
พี่น้องรอตรงนี้ได้ไหม เอาได้แต่เราลงยูทูบกัน
บรรยากาศวันลอยกระทงนะครับ